สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะทักทายกันแมงทับภู ชาแนลฮะวันนี้เราก็จะพา เอฟ ซี ไปรดน้ำผักกันแล้วก็ไปดู ผักกันแล้วว่าโตขนาดไหนแล้วนะฮะเนาะของทุกคนด้วยนะครับเนาะอ่า ไปกันเลยนะครับผมเจ้านิกกี้นะครับเนาะเห็นนิกกี้ไหมฮะ เอฟ ซี นะ ไปกันครับนะฮะ ครับผมเราไปกันเลยนะฮะเนาะ ลัดเลาะครับลัดเลาะป่าสวนยางนะฮะเนาะ อ่า อืมนะฮะ ไปทางนี้เป็นไงพี่แดงรดน้ำผักยัง
ลดแล้ว
รดแล้วเหรอ
ลดแล้วลดแล้ว
ของพี่
ไม่เป็นรถนะมันแห้งอยู่
เดี๋ยวผมก็จะไปรดอยู่นะ
เออไปไปไป
อ่า
เนี่ยคุณเฟื่องอยู่ เฟื่องอยู่ไลฟ์สดอยู่ป่ะ
ไลฟ์สดด้วยถ่ายคลิปด้วยนะฮะ
เออเออเออโอเคดีดีดี
นะฮะ
ดีตามสบาย
โอเคนะฮะ
เออไปเลย ไลฟ์สด
นะ
ลงคลิปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยังเลยกำลังเนี่ยนะครับผม
เออโอเคโอเคค่อยๆ
นี่นะฮะ
ไปเอา
ไปแล้วนะฮะ พี่เสืออยู่นั่นใช่ไหมฮะไอซี ใครเนาะนะฮะ ไกล เฟื่องนะฮะ พี่เฟื่อง
ครับผม
เกิดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
ว้าว
หมดแล้วครับ
มันจะโตให้ไหมน่ะ
อะไรจ๊ะ
มันจะโตให้ไหมน่ะ
อ้าว พูดอย่างนี้สวย พูดอย่างนี้สวยซะแล้ว
อยากดูผัก
เดี๋ยวไม่แน่นะแปลงผักพี่อาจจะสวยกับเพื่อนก็ได้นะจ๊ะเยอะ
นะฮะเนาะ ก็ดูทีละแปลงนะฮะเนาะ เรามาดูแปลงแรกนะฮะ
บางทีแปลงพี่อาจจะสวย กว่ากว่ากว่าแปลงหอมแดงก็ได้นะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเนาะ อ่านะครับก็มาดูแปลงผักเหมือนกันนะฮะเนาะอ่า เนี่ยผักชีหอมนะฮะ ชีหอมแมงบี้นะครับเนาะอ่า อ่า วันนี้เขามาดูผักเยอะนะฮะ เอฟ ซี นี่ ขึ้นช่ายนะครับนะ อ่า
ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
อารมณ์ดีจังพี่เฟื่องนะฮะ นี่นะครับโหระพานะฮะ ผักชีลาวนะครับผม สวยนะครับเนี่ย
ในวันที่โลกร้าง
นะ
ความหวังให้วาด
พี่เฟื่องอารมณ์ดี
มันขาด
แปลกยังไงไม่รู้นะฮะ
ใครจะช่วยเติม
ไม่ไม่ แมงรักนะครับเนาะ กาดน้อยนะครับ ไม่กาดน้อยพี่เฟื่องไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า <laughs> ไปฮะกวางตุ้งนะครับพี่ชัยนะครับเนาะอ่าสวยนะ คะน้านะฮะ เอฟ ซี อ่า
โอ้ แอดเสือพาไป กะเพรา ลงลง
ผักบุ้งนะฮะเนาะว้าวสวยนะเนี่ยของเขาสวยจริงๆนะ อ่า
ไหนไหนไหน เคยได้ยินกะเพราสายลับไหม มีที่นี่ที่เดียว
นี่นะครับของผมนะฮะ เอฟ ซี เนาะอ่า อ่า ต้นหอมนะฮะเนาะอ่า
โอ้ โหเขาดังเลยวันนี้
ชีหอมนะครับผมเนาะ อ่านะครับสวยทุกแปลงนะฮะเนาะ
อันนี้ใช้ความคิดของใคร
ไม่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 เลียนแบบครับผม
นี่นะครับคะน้านะฮะ
มาดูของผมนะครับ
อ่า
โอ้โห มาวันนี้ยิ่งสวยนะครับพี่น้อง
นะฮะเนาะ
โอ้
ช่างพงโอ้ตื่นเต้นนะครับวันนี้
เต้นนะครับมาวันนี้ยิ่งสวยนะครับ
อ่า สวยนะฮะเนาะวันนี้ต้นหอม
ฝนตกแรง
ขึ้นเยอะเลยครับเออ
โอ้โห
<laughs> อ่า นี่นะฮะก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์นะหลายๆช่องมาชมกันนะฮะ
ถอนหญ้านะครับ
อ่าน้องปอนครูไลท์นะฮะ
ปลาปลารดน้ำอ๋อจะได้
กวางตุ้งนะฮะเนาะอ่า
อ่า
นี่นะครับผักบุ้งนะฮะเนาะอ่า
เราดึงมาให้เยอะ
อ่า
เราจะเอาตัวน้อยๆผอมๆ
เดี๋ยวผมข้ามก่อนนะครับข้ามหัวก่อนนะครับผม
กระเทียมนะฮะกระเทียมนะฮะเนาะอ่า
อ๋อนี่ อันนี้พี่เสียนะครับผม
พี่เสือ
เราตักขึ้นมาเป็นจุ่ม
พี่เสือไปนั่งผักกาดเขาน่ะ ตัวจะนั่งผักกาดเหรอ
ไม่อันนี้คือทางเดินนะฮะ
นะอ๋อ นะฮะ อ่า สายสืบสายสืบ
นี่นะฮะแล้วเราก็ปลูกแบบนี้นะครับผม
กำลังปลูกใบบัวบกนะครับผม
นะฮะ
ไม่ใช่ใบบัวบกอะไรนะมันคือกะเพรา
อันนี้นะครับ
กะเพรา
กะเพราสายลับนะฮะ
กะเพราสายลับ
ใบกะเพรา
ว้าว
กวาดกวางตุ้งทำไมมันอันนั้นจังเลยนะ
อ่า
มันมันหนามันอะไรนะ
โอ้ดูกัปตัน
มันเยอะจัง
อ่า
กัปตันพ่นน้ำนะครับผมนะ
พ่นน้ำแล้วนะฮะ
พี่กัปตันจะอาบน้ำให้พี่เสือนะคะ
น้ำมันแตกออกเป็นสายๆเสียงๆเลยนะครับผม
นี่ครับพี่เสือก็ตั้งใจมากเลยนะฮะ
โอ้โหดูนั่นนะครับ
อ่า
ครั้งแรกเห็นกัปตันอยู่แป้งผัก
ทุกคนดูกัปตันนะฮะ
อ่าฉีดไปฉีด้มาเลยนะ
โอ ย ไม่ค่อยเลยไม่ค่อยเลยนะฮะ
อ่า
กัปตันจะลงมือแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใส่อะไรพี่เสือกดให้แล้วจ้านะฮะ
เอาไม่ใช่
ใส่ใจพี่เสือ
กำลังปลูกกะเพราครับผมใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งตา
ช่างมองตัดแล้วมันงอก
นี่นะครับเราขุดออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ
พี่เสือ present หน่อยพี่เสือ present หน่อย
เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวที่ไม่สมบูรณ์ออกไป
กะเพราต้นเท่าไหร่นะ
กะเพราตันละล้านห้าครับผม
ตันละล้านห้าเลยนะโอ
กะเพราตัน้ละล้านห้าครับ
อ่า
เพราะเราจะตัด
อ่า
อย่างเดียวครับ นี่เราจะทำให้ดู
นี่นะ เอฟ ซี สวยงามแต่ละแปลงนะฮะ เอฟ ซี เนาะอ่า
ต้นที่ไม่สมบูรณ์เราก็ทิ้งไปเลยนะฮะ
น้องปอนก็ทุ่มเทกับอะไรนะ
พี่เสือ ฮะจะมาเอาคาดเห็นไหมข้างหลังพี่เสือ
อ๋อจะเอาคาดเหรอครับคาดแล้วคาดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
พี่เสือหยิบหยิบยื่นมาให้หน่อยไม่อยากบังกล้อง
อืม โทษโทษ สวัสดีทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์
อ่านะครับ
ขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะฮะกำลังตั้งใจปลูกกะเพราพันล้าน
ครับพี่เสือตั้งใจมากนะครับ
เอ้ยไม่ใช่กะเพราสายลับ
กะเพรา
เรากำลังตั้งใจปลูกกะเพราสายลับนะฮะ
สายลับนะอ่า
ต้องทนุถนอมเลยนะครับผม
ครับผม
นะฮะต้องทนุถนอมมือนะฮะ
อืม
อะไร
พี่เสือดูอะไรนี่สิ
ครับ อุ้ย
เอา แล้ว
sorry sorry
งานเข้านะคะ
สงสัย สงสัยจะได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนนะฮะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห สงสัยจะได้เงินผูกแขนจากพี่เสือ
สงสัยจะได้รางวัลที่หนึ่งแน่ๆเลย
นะฮะนะ
พวกผมจะเลือกตัวที่มันโตแล้วนะครับ ไปปลูกต่อนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้นะ
นี่หลายแปลงผักก็ผักสวยงามนะ เอฟ ซี เนาะ อ่านะครับ
ของเราปลูกที่หลัง
ปลูกที่หลังดังกว่าใช่ไหม
แต่เราจะโตกว่าใคร
ปลูกที่หลังหัวเราะดังกว่าใช่ไหม
อืม
อืมนะพี่เสือ
ใครที่โตก่อนก็มีโอกาสก่อนนะครับผม
อืมนะฮะ
เหมือนของแมงทับพลูอ่ะ
โอเค นะ
ปลูกก่อนมีโอกาสก่อนนะครับ
อืม
มีโอกาสกินหมดก่อน
หมดมีโอกาสโดนกินหมดก่อน
<laughs> โอเคครับผม โอเคนะฮะอ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเนาะ